ต่อปั้มน้ำ ปั้มน้ำขึ้นแล้วก็มาเทฐานแหมเจ้า <laughs> ซื้อปูนซื้อทรายมาเทฐานแหม <laughs> เป็นได้ทุกอย่าง <laughs> หลานสะใภ้ฉัน เป็นทั้งช่างปูน ช่างก่อสร้าง ช่างทำสวน <laughs> ช่างทำ ทำได้ทุกอย่างเลย หลานสะใภ้ เมียคนตี้ขาหักนะเนี่ย ลูกใป๊ลุงเดชเจ้า คนเมืองกาญ เราจะจ้างคนบอกไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องจ้าง หนูทำเอง อะ ทำเองก็ทำเอง อันนี้ช่วงระหว่างตี้รอฐานแห้งเนาะ ก็มาขุดตะไคร้กั๋นเจ้า ลุงเดชเป็นคนขุด จะเอาไปหื้องานศพ ไปบริจาคนะ <laughs> เอาไปหื้อฟรีๆ นะคะ เราไม่ได้ขายค่ะ ช่วงรอปูนฐานแห้งเจ้า ถ้าคนไหนมีงานศพก็มา ขยันก็มาขอลุงเดชเลยเจ้า เราบริจาค วันนี้มีงานศพในหมู่บ้านปูน คนละหมู่บ้านนะ แต่สมศรีจะเอาไปหื้อเปิ้นเดี๋ยวก่อน น้องเอามาตัดไฟน้องมันฮ้อน เดี๋ยวนี้มีแดด ลุง มันไปปอยอย่างน้องขุดแหมต่อ แหมก้าแหม อันนี้ไปปอยศพก็จะเผามันพัดปูนก่อน ฮะ ขุดไปทางก่อเลย มันอันนี้แล้ว มันมีหัวปะนั่นดู จ้วยกั๋น <laughs> สมศรีจะไปหื้องานศพนะคะ ว่าลุงอีทละ เราเอาไปบริจาคงานศพ นั่งเลยเขามาเนี่ย <laughs> ปั้น รอกาวแห้งทำปั้มน้ำ เราจะขายไปบริจาคงานศพ ลุงเดชเป็นคนขุด
เบื่อ
ได้หนึ่งถุง เดี๋ยวไปหื้องานศพ
มองให้มันถึงกันเลย
ถึงกันจะได้ นี่จะใส่สามตังนี่ เดี๋ยวแป๊บน้ำมันนี่ เอาสามตังใส่นี่เลย
มันสั้นไปใช่ไหม
เออ นั่นน่ะ แล้วก็ต่อตัดเกิ่ง
ก็ตัดตรงนั้นพอดีเลยหนู
เออ ตัดนั่นแหละ
แล้วก็ใส่สามทางไม่ใช่เหรอ
ใส่สามตังนี่ เอานี่ชุดนี้
นะ เอาตัดตี เอาตีปีอ้วนนะน้อง
เออ
ตัดตัวปีอ้วนนะ อันนู้นมันสั้นไป
ตัดนี่อีก
ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง
เดี๋ยวตัดทีหลัง ดีก็นู่นเอาต่อตรงนี้แล้วก็ไปต่อตรงโน้นอีกอะ ต่อทีเดียว
เนี่ย วิ่งเส้นยาวไปแล้วก็ตัดเกิ่งเอา
แค่นี้เนาะ
อ๋อ ช่างจ๋ำเป๋นทั้งนั้น <laughs> ตัดตรงนั้นแหละน้อง
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
พอต่อเสร็จแล้วค่อยใส่สามทางเนาะ
มีสามตัง
ผ้าก็ไม่เอาผ้าก่อน มันแตกหรือเปล่าหนู ท่อใหม่เราก็มี ไม่เอาท่อใหม่มา
เสียดาย
มันเป็นเศษไง มันเป็นเศษ
น่าก็ตามใจสุดเถอะ
เสียดาย
เออ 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 ตามใจสุดเถอะ
มันยังไม่ได้ต่อไปนี่เลยของเรา
เนี่ย เดี๋ยวสามตังแค่นี้ เออ เอาขอตัวตรงให้
อาที่เดินเอากาวเฟี้ยงมาที่
น่ะ ตะกี้ซื้อมาสองกระปุก ปองว่าซื้อมาอยากแต่ว่า
ต่อแป๊บน้ำเสร็จแล้ว ขุดตะไคร้เสร็จแล้วก็มายกต่อเจ้า ยกปั๊มไว้ตี้ฐาน ฐานมันเริ่มแห้งละ ต้องยกต๋อนนี้เลย เพราะฝังน็อตไว้ <laughs> ก็จ้วยกั๋นนี่แหละ หลานกับอา <laughs> หลานใป๊ หลานบ่าว สมศรีสามคน หลานบ่าวบางคนก็ขาหักนั่นแหละ <laughs> นั่งฟอค่ะ <laughs> สมศรีก็จ้วยกั๋นเยียะสามคน ลูกบ่าวอาแก้ว แล้วก็หลานใป๊ ลูกใป๊ลุงเดชนั่นแหละ นางเก่งทุกอย่างเลย ก็จ้วยๆ กั๋นเจ้า สามคนปี้น้อง จะจ้างใผก็บ่หื้อจ้าง บ่จ้างก็บ่จ้าง จ้างกั๋นเยียะกั๋นเองค่ะ
เสร็จเรียบร้อย ไปทางนี้ เดี๋ยวอาถ่ายวิดีโอกันหนู อย่าเพิ่ง ผ่านแล้วนะคะ อู้ น้ำไปปูนน่ะ เห็นไหม เดี๋ยวถ่ายให้ฝรั่งดูก่อน จาขอบจะดู อันนี้เราแค่ทดลองนะ ทดลองเครื่อง น้ำเยอะมาก เออ เดี๋ยวเราก็จะวางสายยาวไปต๋ามต้นมะพร้าวนะคะ เราจะวางท่อน้ำตรงนี้ไปนู่น ตรงนี้ไปนู่น วางสายยางค่ะ วางสายวาง
เออ นู่นลืมตะไคร้ไว้นี่
ไปเลย เดี๋ยวเอามาให้
ต่อท่อน้ำเสร็จแล้วก็จะวางสายยาวเนาะ ต๋ามต้นมะพร้าวจากสายเจ้า ถามว่าเสร็จว่าวันนี้กะ ถ้าจะเอาเสร็จก็เสร็จนะ แต่ว่าวันนี้เอาบ่เสร็จเจ้า เอาแค่ตึก 3 โมงเกิ่งก็ปากั๋นยั้ง เพราะตะวาเลิกค่ำแล้ว วันนี้ก็เลย แหมคนก็จะไปหาหมอ แหมคนก็มีก๋านไปเนาะ ก็เลยเอาแค่นี้ เอาแค่น้ำไหลนี่แหละเจ้า เสร็จแล้วก็วางสายไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเจาะรู แค่นี้แหละเจ้า กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ